เมื่อสมัยเกือบ30 ปีก่อนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นชาวนาปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงปลา อาจจะมีบ้างที่ทำอาชีพอื่นๆ ครูหรือว่าพยาบาล ช่างก่อสร้างก็อาจจะมีบ้างครับ แต่ว่าพื้นฐานนั้นก็ยังเป็นชาวนาที่ต้องปลูกข้าวไว้กินเองอยู่ดี จะได้ไม่ต้องไปซื้อข้าวเขากิน มีที่นาก็ต้องทำนาเองเป็นธรรมดาจริงไหมล่ะครับ ชาวบ้านแต่ละหลังมีที่นาเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเช่านาคนอื่นทำนอกเสียจากว่าเจ้าของที่นานั้นทำนาเองไม่ได้ ก็เลยให้คนอื่นทำให้แบ่งกันคนละครึ่ง มันมีชาวบ้านอยู่คนหนึ่งครับ ที่ไม่ได้มีอาชีพแค่ทำนาเพียงอย่างเดียว แต่เขายังขับสามล้อรับจ้างส่งผู้โดยสารที่อำเภออีกด้วย กว่าจะกลับมานอนบ้านได้แต่ละวันนั้น มันก็ต้องมี 2-3 ทุ่มนุ่นเลย ชาวบ้านคนนี้ชื่อนายสินครับ นายสินในตอนนั้นอายุ30 ปี แต่งงานมีครอบครัวแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นจากการทำนา ก็จะไปขับรถสามล้อรับจ้างที่อำเภอ ซึ่งจะไปทุกวันไม่มีวันหยุด นอกเสียจากว่าวันนั้นจะไม่สบาย ไม่สามารถที่จะไปขับรถได้ถึงจะหยุดนั่นเอง หรือบางทีอาจจะมีธุระด่วน ถึงจะได้หยุดอะไรแบบนั้น เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว ที่ค่อนข้างจะขยันหาเงินมากๆเลยล่ะครับ แทบจะไม่อยู่นิ่งเลยสักวันเดียว ต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอด ไม่งั้นก็จะไม่มีเงินมาให้ลูกเมียได้ใช้จ่าย แล้วการที่เขามาขับรถสามล้อรับจ้างนั้น กว่าจะได้กลับบ้านไปนอนแต่ละคืน มันก็ต้องมืดค่ำทุ่ม 2 ทุ่มนู่นเลย ซึ่งบอกไว้เลยครับว่าการที่นายสินมาขับรถสามล้อ แล้วได้กลับบ้านคนเดียวตอนกลางคืนแบบนี้ มันแทบจะไม่มีเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆเลยสักคนเดียว ยิ่งเมื่อสมัยนั้นรถราต่างๆมันไม่ได้มีทุกบ้านเหมือนอย่างสมัยนี้ ในบ้านหนึ่งแทบนับได้เลยด้วยซ้ำว่า มีรถยนต์กี่คัน เพราะมันมีไม่กี่บ้านเท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนรวยจริงๆ คงไม่มีใครซื้อรถแน่ แม้แต่รถมอเตอร์ไซค์เอง มันก็ไม่ได้มีทุกบ้าน วันนั้นนายสิน ได้ขับรถไปส่งผู้โดยสารที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง กว่าที่เขาจะได้กลับบ้านก็ 2 ทุ่มเลยล่ะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อะไรมากมาย เพราะเราคิดว่ายังไงซะ ทางกลับบ้านเส้นนี้นั้น เขาได้เคยใช้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เคยได้ขับรถผ่านมาตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำ ก็ไม่เคยจะได้มีอะไร แล้วจะให้เขากลัวอะไรจริงไหมล่ะครับ นายสินขับรถสามล้อของตัวเองไปตามถนนเรื่อยๆพอถึงทางแยกก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับไปบ้านของตัวเองที่อยู่ในถนนเส้นนี้ ลึกเข้าไปประมาณ 7-8 กิโล ถนนทางเส้นมืดสนิท ไม่มีไฟข้างทางเลยสักดวงเดียว แม้ว่ามันจะมีทางแยกหลายเส้นอยู่ก็ตาม เขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ถึงไม่มาติดไฟไว้ตามทางแยก อาจจะด้วยตอนนั้นมันยังไม่เจริญงบยังมาไม่ถึงก็ได้ จึงได้แต่อาศัยแสงไฟจากหน้ารถ ส่องให้แสงสว่างก็เท่านั้น นายสินขับรถเข้ามาในซอยนี้ไม่นาน กำลังจะผ่านช่วงที่มันมีต้นตะเคียนอยู่ข้างทาง มีบ้านคนอยู่แถวนี้ 2-3 หลัง ทันใดนั้นเอง มันก็ได้มีรถกระบะคันหนึ่ง วิ่งเปิดไฟสูงมาจากด้านหลัง เขาก็ได้บังคับรถสามล้อเครื่องของตัวเองนั้น แอบเข้าข้างทาง ให้รถกระบะคันนั้นได้แซงไปอย่างง่ายๆจนพอรถกระบะคันนั้นได้แซงขึ้นไปแล้ว ซึ่งมันจะอยู่ตรงกับข้างทางที่มีต้นตะเคียนตั้งตระหง่านอยู่นั่นแหละครับ สายตาของนายสินที่มองถนนข้างหน้า กลับได้เห็นว่ามีคนกำลังเดินออกมาตัดหน้ารถกระบะ คันที่เพิ่งแซงรถของเขาขึ้นไป มันเป็นสองพ่อลูกที่จูงแขนกันเดินออกมาขวางหน้ารถ แบบไม่ดูตาม้าตาเรือ เมื่ออุบัติเหตุมันจะได้เกิดต่อหน้าต่อตาแบบนี้ มันก็ทำเอาเขานั้นถึงกับร้องแหกปากออกมาอย่างดัง แล้วแทนที่รถกระบะคันนั้นจะเหยียบเบรกบีบแตรอะไรแบบนั้น แต่มันกลับไม่ใช่เลยสักอย่างเดียว รถกระบะคันนั้น ยังคงขับไปอย่างปกติ ไม่มีปฏิกิริยาต่อสองพ่อลูกนั่น ที่เดินออกมาตัดหน้ารถในระยะกระชั้นชิดแบบนี้ จนรถกระบะคันนั้น มันได้วิ่งชนสองพ่อลูกเขาแบบเต็มๆแต่มันกลับไม่ได้มีเสียงการชนเกิดขึ้นแต่อย่างใด ทุกอย่างเงียบสนิท ราวกับว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมา รถกระบะคันนั้น วิ่งผ่านสองพ่อลูกคู่นั้นไปอย่างหน้าตาเฉย เห็นแบบนั้น นายสินก็ได้แต่อ้าปากค้าง กับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า แถมในตอนนี้สามล้อเครื่องของเขา กำลังจะวิ่งเข้าไปใกล้สองพ่อลูกคู่นั้นอยู่ทุกทีทุกที และมันก็ดูเหมือนว่าสองพ่อลูกคู่นั้น จะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ให้นายสินได้เห็นแบบจะๆจังๆ เพียงแต่ว่ารถของเขา มันได้วิ่งผ่านสองพ่อลูกคู่นั้นไปสักก่อน ก็เลยไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้น นายสินรีบหันไปมองกระจกสองหลัง อยากจะรู้ว่าสองพ่อลูกคู่นี้จะทำอะไรต่อไป จะวิ่งตามหลังรถของเขามาหรือเปล่า เพียงแต่ว่ามันไม่เห็นอะไรเลยทั้งนั้น ทุกอย่างรอบตัวมืดไปหมด มันก็แง่แหละครับ ด้วยความที่มันไม่มีไฟข้างทาง และจะให้เขาได้เห็นอะไรกันล่ะนอกจากความมืด ในระหว่างที่ขับรถไปนั้น นายสินก็ได้แต่เฝ้าถามตัวเองว่า ตัวเองได้เจอกับอะไร แบบนี้เรียกว่าผีใช่ไหม รถกระบะคันนั้น ถึงได้วิ่งฝ่าคนไปแบบนี้ได้ เมื่อได้รู้ตัวว่าตัวเองได้เจอผีมาแน่นอน มันก็ทำให้เขานั้น รู้สึกเสียวสันหลังวูบวาบ กลัวว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้อีกนะสิครับ ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นมาอีกเลย จนกระทั่งได้กลับไปถึงบ้าน นายสินก็รีบขับรถเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว รีบอาบน้ำรีบไปกินข้าว แล้วก็เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็นมา ให้กับเมียสาวคู่ชีวิตได้ฟัง เมียสาวก็ได้แต่บอกกับเขาว่า ไปทำบุญบ้างนะ โบราณบอกเอาไว้ว่า คนที่ได้เห็นผีนั้นมันมักจะดวงตก ระวังจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองล่ะ นายสินไม่ได้อะไรกับสิ่งที่เมียสาวได้บอก เขาคิดว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก คนได้เห็นผีมันจะเกี่ยวอะไรกับดวงตก นายสินก็ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ อยากจะรู้เหลือเกินว่าสองพ่อลูกที่ตัวเองได้เห็นนั้น พวกเขาเป็นใครกัน แล้วทำไมถนนตรงนี้ ถึงได้มีผีออกมาตัดหน้ารถได้ ทั้งที่เมื่อก่อนนั้น มันไม่เคยจะได้มีอะไรแบบนี้สักครั้งเดียว วันต่อมา นายสินก็เลยได้มีโอกาสไปส่งผู้โดยสาร ที่หมู่บ้านใกล้ๆกับที่เขาได้เห็นผีเมื่อคืนนั่นแหละครับ ก็เลยได้ไปสอบถามชาวบ้านว่า ถนนตรงต้นตะเคียนข้างทางตรงนั้น มันเคยได้เกิดอะไรขึ้นหรอ ถึงได้มีผีสองพ่อลูกออกมาตัดหน้ารถคนอื่นแบบนั้น พอเขาได้พูดถามออกไป ชาวบ้านคนนั้นก็ทำท่าขนลุกขึ้นมา คนที่จะหันซ้ายมองขวา แล้วก็เล่าอะไรบางอย่างให้กับนายสินได้ฟังว่า เมื่อ2-3 วันก่อนนั้น มันได้มีสองพ่อลูกคู่หนึ่ง พากันจะเดินข้ามถนนอยู่ตรงนั้น แต่อยู่ดีๆมันกลับได้มีรถกระบะคันหนึ่ง วิ่งมาอย่างรวดเร็ว แล้วคนขับรถกระบะคันนั้นกลับเมา มันก็เลยได้วิ่งเข้ามาชนสองพ่อลูกคู่นี้เขาอย่างจัง จนตัวลอยกระเด็นไปไกลเสียชีวิตคาที่ หมดโอกาสที่จะได้ล่ำลาคนอื่น ตอนนี้ศพของทั้งสองคนยังอยู่ที่วัดอยู่เลย จะพอวันนี้แหละ อยากจะไปร่วมงานศพหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวจะพาไป นายสินไม่อยากที่จะไปงานแบบนี้เท่าไหร่นัก อีกอย่างเขาก็ไม่ได้รู้จักอะไรสองพ่อลูกคู่นั้น แล้วจะไปร่วมงานทำไมกัน แค่เมื่อคืนที่ได้เห็นนั้น มันก็ทำเอาเขาตกใจไม่ใช่น้อยแล้วล่ะครับ เมื่อได้รู้ว่าถนนตรงนั้น มันได้เคยเกิดอะไรขึ้นมา นายสินก็คิดว่าจะไม่กลับบ้านมืดค่ำอีกแล้ว กลัวว่าจะได้เจอได้เห็นผีเหมือนอย่างเมื่อคืนอีกนะสิครับ ถ้าเขาออกมาให้เห็นในสภาพที่สยดสยองกว่านั้นจะทำยังไง เขาจะไม่กลายเป็นบ้าเป็นหลัง หรือรถเกิดอุบัติเหตุเลยหรอ หลังจากวันนั้นทุกวันมา นายสินจะกลับบ้านตั้งแต่4 โมงเย็น เขาไม่อยากพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับการได้เจอผี ที่ถนนตรงนั้นอีกแล้ว ซึ่งตอนกลางวันที่เขาได้ขับรถผ่านไปผ่านมานั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ อาจจะรู้สึกเย็นๆบ้างในตอนที่ได้ขับรถผ่าน แต่ก็คิดว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าข้างทางตรงนั้น มันมีต้นไม้ขึ้นเยอะ ก็เลยรู้สึกเย็นสบายไม่ได้ร้อนเหมือนอย่างถนนตรงอื่นก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับผีสองพ่อลูกคู่นั้นหรอก แต่ทุกๆวัน ที่เขาได้มาขับรถสามล้อรับจ้าง นายสินก็มักจะได้ยินเพื่อนคนขับรถสามล้อด้วยกันพูดอยู่แทบทุกวันว่า มีคนได้เจอผีสองพ่อลูกคู่หนึ่งอยู่ที่ถนนที่มีต้นตะเคียนอยู่ข้างทาง ทั้งๆที่เขาเองนั้น ก็ยังไม่ได้เล่าว่าตัวเอง ได้มีโอกาสได้ไปเจอผีอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ แต่เพื่อนก็พูดออกมาแบบนี้ แสดงว่าต้องมีคนได้เจอได้เห็นผีอยู่ตรงนั้นอีกแน่ เพื่อนบอกอีกว่า มีชาวบ้านที่ขี่รถผ่านถนนตรงนี้ในเวลากลางคืน มีคนได้เห็นวิญญาณของสองพ่อลูก เมื่อยืนอยู่ข้างถนนในสภาพที่มีแต่เลือดท่วมตัว ชาวบ้านบางคนก็บอกว่า เห็นวิญญาณสองพ่อลูก โผล่ขึ้นมาขวางหน้ารถ แบบอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาได้เองอะไรแบบนั้น พอรถจะวิ่งชน กลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา ทำให้ชาวบ้านรู้ตัวว่าตัวเองได้เจอผีอย่างแน่นอน ซึ่งมันจะมีชาวบ้านพากันได้เจออยู่บ่อยมากๆ จนตอนนี้ ชาวบ้านได้พากันไปสร้างศาลเพียงตาให้อยู่ที่ใต้ต้นตะเคียนข้างทางตรงนั้น นายสินเอง ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่ถนนตรงนี้ทุกเช้าเย็น เขากลับไม่ได้สังเกตดูว่า มีการตั้งศาลเพียงตาจริงหรือเปล่า ตอนกลับบ้านในวันนั้น ก็เลยได้มีโอกาสสังเกตดู ปรากฏว่าเขาได้เห็นมีศาลเพียงตาอยู่จริงๆนั่นเป็นหลักฐานยืนยันอย่างดีว่า ถนนตรงนี้มีผีเฮี้ยนอย่างแน่นอน ชาวบ้านที่พากันขับขี่รถผ่านไปผ่านมาตรงนี้ ต่างก็พากันบีบแตรรถ จะเพื่ออะไรนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของมัน ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเพื่อเป็นการขอทาง ชาวบ้านบางคนก็บอกว่า บีบแตรเพื่อเป็นการบอกกล่าววิญญาณของสองพ่อลูกคู่นั้น จะได้ไม่ต้องออกมาให้ได้เห็นอีก วันเวลาผ่านไป หลังจากนั้น2 อาทิตย์ต่อมา เรื่องราวของชาวบ้านที่พากันได้เจอได้เห็นวิญญาณสองพ่อลูกคู่นั้น มันก็ได้ซาลงไป ไม่ค่อยมีใครได้เจอได้เห็นอะไรอีก มันอาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านไปสร้างศาลเพียงตาให้แล้วก็ได้ แต่นายสินนั้น เขาก็ยังคงกลับบ้านก่อนมืดค่ำอยู่ดี แม้ว่ารายได้ของเขานั้น มันจะลดน้อยลงก็ตาม เขายังไม่ไว้ใจ แม้จะไม่มีใครได้เห็นผีสองพ่อลูกคู่นั้นอีกก็เถอะ เพียงแต่ว่าวันนั้น นายสินได้ไปส่งผู้โดยสารอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มันค่อนข้างที่จะไกลจากอำเภอมากๆ เกือบ20 กิโลเมตรได้ แถมยังอยู่คนละเส้นทางกับบ้านของเขาอีกต่างหาก แม้ว่าตอนนั้น มันจะเพิ่งบ่าย 4 โมงเย็นก็เถอะ พอได้ส่งลูกค้าถึงบ้านรับตังค์เรียบร้อยแล้ว นายสินก็รีบที่จะขับรถกลับบ้านของตัวเองในทันที แต่บทคนมันจะซวยก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีครับ นายสินที่ขับรถสามล้อมาอย่างดีๆนั้น จู่ๆมันกลับได้มีหมาดำตัวหนึ่ง วิ่งออกมาตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด จนเขาเบรกไม่ทัน ก็เลยได้เหยียบหมาตัวนั้นไปอย่างเต็มๆ ดีที่รถของเขามันไม่ได้เสียหลักตกข้างทาง แต่พอรถของเขาได้วิ่งผ่านมาตัวนั้นไปแล้ว ยางล้อหลังมันกลับระเบิดตูมขึ้นมาซะอย่างนั้น นายสินนั้นกลับหัวเสียเป็นอย่างมากเลยแล้วครับ จะให้ขับบดไปเลยมันก็ไม่ได้อีก เขาก็เลยจำเป็นต้องไปหาร้านป่ายางซะก่อน ถ้าอยู่ในตัวอำเภอ ร้านป่ายางพวกนี้มันก็มีเยอะอยู่หรอก แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่นอกตัวอำเภอ ไกลจากตัวเมืองค่อนข้างที่จะมาก กว่าที่จะหาร้านป่ายางได้ มันก็เล่นกินเวลาไปพอสมควร ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆได้ลาลับขอบฟ้าไปเรื่อย ความมืดของค่ำคืน มันก็ค่อยๆเข้ามาเยือนทีละนิดทีละนิด มันทำให้นายสินนั้นร้อนใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เขายิ่งไม่อยากที่จะกลับบ้านมืดค่ำกลางคืนแบบนี้เลย แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ เมื่อมันเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ทำใจเท่านั้น กว่าที่ช่างจะเปลี่ยนยางให้แล้วเสร็จ มันก็6 โมงกว่าๆนู่นเลย ความมืดของค่ำคืนเข้ามาปกคลุมจนหมด ยิ่งไฟข้างทางมันไม่ค่อยที่จะมีเท่าไหร่นัก มันก็เลยทำให้ถนนนั้นมืดมิดไปซ้ำหมดเลย นายสินขับรถสามล้อกลับบ้าน โดยใจที่เต้นตุ้มๆต่อมๆกว่าจะเข้าไปถึงตัวอำเภอ กว่าจะวิ่งออกไปถนนกลับบ้านของตัวเอง มันก็ทุ่มกว่าๆเข้าไปเสียแล้ว จนพอรถของเขา ได้เลี้ยวขวาไปซอยเข้าหมู่บ้านของตัวเองที่อยู่ห่างออกไป 7-8 กิโลเมตร นายสินก็ต้องถึงกับกลืนน้ำลายเหนียวคอเลยแล้วครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันมืดมากๆไม่มีไฟเลยสักดวงเดียว อาจจะมีไฟจากบ้านคนบ้าง แต่นานๆถึงจะได้เจอ เขาขับรถไป ด้วยการเสียวสันหลังไม่ใช่น้อยครับ จนรถได้วิ่งเข้าไป ใกล้จะถึงต้นตะเคียนที่มีศาลเพียงตาได้ตั้งอยู่ ที่เขาได้เคยได้เห็นวิญญาณของสองผู้ลูกคู่นั้น ออกมาตัดหน้ารถกระบะนั่นแหละครับ นายสินนึกกับมือเย็นจนแข็ง แทบจะบิดรถสามล้อของตัวเองไม่ไหว ได้แต่แข็งใจขับเข้าไปเรื่อยๆในใจก็ได้แต่ภาวนา ขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเลย ขออย่าให้ผีสองพ่อลูกคู่นั้นออกมาให้เขาได้เห็นอีกเลย รถของเขา ได้วิ่งเข้าไปใกล้เรื่อยๆทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้ามันก็ยังปกติดีไม่มีอะไร มันก็ทำให้เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมาไม่ใช่น้อยครับ คิดในใจว่า วิญญาณของสองผู้ลูกคู่นี้ อาจจะพากันไปเกิดใหม่แล้วก็ได้ มันคงไม่มีอะไรหรอกนะ ชาวบ้านคนอื่นๆนั้น ก็ไม่มีใครพากันได้เจอได้เห็นอีกแล้ว จนกระทั่งรถของเขา ได้วิ่งมาถึงช่วงที่มันมีศาลเพียงตา ตั้งอยู่ใต้ต้นตะเคียนต้นนั้น นายสินก็บีบแตรไป3 ครั้งเพื่อเป็นการขอทาง รถของเขาวิ่งผ่านไปอย่างปกติไม่มีอะไรออกมาให้ได้เห็น นายสินได้แต่ยิ้มอยู่ในใจว่า กูรอดแล้วมันไม่มีอะไรหรอกเว้ยเขาอาจจะไปเกิดแล้วก็ได้ แต่ทันใดนั้นเอง มันกลับได้มีเสียงคนหัวเราะขึ้นมาหึ่ๆจนเขาได้รู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา คราวนี้ มันกลับได้มีแสงไฟหน้ารถส่องมาจากด้านหลัง นายสินก็เลยได้รีบหันไปมองกระจกมองหลัง ว่าเป็นรถอะไรเขาจะได้หลบเข้าข้างทางให้ แต่ว่า ภาพที่นายสินได้เห็นอยู่ในกระจกสองหลังนั้น มันก็มีคนสองคน นั่งอยู่ในรถสามล้อของเขามาด้วย และเมื่อได้มองดูดีๆคนสองคนที่นั่งอยู่ในรถสามล้อของเขานั้น มันก็เป็นผู้ชายหนึ่งคน และก็เป็นเด็กผู้ชายอีกหนึ่งคน นายสิน ถึงกับร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดัง ว่าผีหลอกผีหลอก รีบปิดคันเร่งออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เขาไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองข้างหลังของตัวเองอีกด้วยซ้ำ เขารู้สึกเสียวสันหลังว่าเป็นอย่างมากเลยแล้วครับ เมื่อมีผี มานั่งเป็นผู้โดยสารในรถสามล้อของเขาขนาดนี้ กลัวว่าผีสองพ่อลูกตนนี้ จะมาทำอะไรตัวเองนะสิ ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น นายสิน รีบบิดสามล้อรับจ้างของตัวเองไปถึงบ้านเร็วๆ และพอไปถึงบ้านของตัวเองได้ เขาก็จอดสามล้อรับจ้างคันนั้นเอาไว้ที่หน้าบ้าน ไม่ได้เอาเข้าบ้านของตัวเองแต่อย่างใด และก็ไม่กล้าที่จะหันไปมองข้างหลังด้วยซ้ำ กลัวว่าจะยังได้เห็นสองพ่อลูกคู่นั้นนั่งอยู่นะสิครับ พอเปิดประตูบ้านได้เขาก็รีบวิ่งเข้าบ้านของตัวเองในทันที เมียสาวพอได้เห็นสีหน้าของสามีอย่างนายสิน ก็ดูตกใจไม่ใช่น้อยครับ รีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีอาการตกใจขนาดนี้ล่ะ นายสินก็ได้แต่บอกเมียสาวไปนะครับว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังแล้วกัน ตอนนี้เรารีบเข้านอนกันเถอะ พอเช้าของวันใหม่ นายสินก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับเมียสาวได้ฟัง วันนั้นเมียสาว ก็เลยได้พาเขาไปทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับวิญญาณสองพ่อลูกคู่นั้นไป แล้วนายสินนั้น ก็หยุดจากการไปวิ่งรถสามล้อไปอีกนานเลยล่ะครับ เขากลัวว่าตัวเองนั้นจะได้เจอผีวิญญาณของสองพ่อลูกคู่นี้อีกนะสิครับ ขืนเล่นขึ้นมานั่งเป็นผู้โดยสารแบบนี้อีก เขาอาจจะหัวใจวายตายได้ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด